โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับสู่ CB เกมอะไรก็สนุกนะครับ วันนี้ในเกม ROV เช่นเคยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมเราก็จะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าผมตอนนี้กำลังฝึกเล่น offlane นะครับก็คือเลนมังกรอยู่ นะครับ และตัวที่ผมเล่นก็จะมี 2 ตัวหลักๆก็คือโตโร่นะครับ กับตัวของเออร์เรล พ่อหนุ่มแขนใหญ่ข้างเดียวนะ ซึ่งผมไม่รู้ นะครับว่ามันเล่นยังไงในช่วงแรก สภาพก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่เลยครับ แพ้3ตา4ตาติดนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแก้มือนะครับ โดยการเล่น rank นะ เปิดมาทีมแรกของเรานะครับ ก็เจอคนออกเลยนะครับ ก็คือไอริออกนะครับ เปิดมาก็ความโชคดีของเราเลยนะครับ ก็คือเจอเพื่อนออกหนึ่งคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูช็อตเทพๆของผมกันนะครับ ช็อตนี้ผมจะเอาเลตเตอร์นะครับ ผมก็เลยสไลด์เข้าไปนะครับ หมายจะเอาขวานฟันหน้าเขานะ ทีนี้วีล่ามาเติมก็เลยกระโดดใช้ ulti ไปนะครับ ขวานสับหน้าเขาตายไปหนึ่งครั้งสไลด์ออกมาไวโอกระโดดใส่ผมนะครับ โดนกิลเดอร์ stun แล้วก็ตายหาไปนะครับ ด้วย skill ของไวโอเรียบร้อยฮะ ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมผมถึงพูดว่าเป็นช็อตเทพๆครับ เพราะหลังจากนี้มันจะไม่มีช็อตเทพแล้วครับ มันมีแต่ความควายของผมเน้นๆฮะ กระโดดเข้าไปกลางวงเขาโดน double lock ครับ แล้วก็โดนฆ่าตายไป ทุกคนเชื่อไหมครับว่าคนไทย fight เดียว หลังจากนั้นเพื่อนผมก็เริ่มตายหาไปทีละคนสองคนนะครับ ไอ้หมอนี่ก็กระโดดเข้าไปนะครับ เอาหน้าไปรับตีนเขาครับ แล้วก็เรียบร้อยตายหาไปอีก เผลอแป๊บเดียวนะครับผม ป้อมของผมเนี่ย ก็เหลืออยู่แค่นี้ ผมเกิดมาใหม่ครับ หวังว่าจะแก้มือจากการที่โดนเขาฆ่าไปครั้งแรกครับ จะกระโดดเข้าไปครับผมโดนเลสเตอร์ล็อกครับผม combo คู่กับ skill 2ของกิลเดอร์ครับ ความบรรลัยจึงบังเกิดครับ เพื่อนผมนี่กระโดดเข้าไป เอาหน้าเข้าไปรับสหบาทาจากฝั่งตรงข้ามไอริพยายามจะเข้าไปช่วยครับ แต่ผลสุดท้ายก็ ตายหาตามเพื่อนไปครับไวโอพยายามจะเอาอีก2ตัวครับ พอมาจะจบเกมครับมุ่งใส่แต่ไวโอคลิปเคิร์ฟอะไรไม่เคลียร์แล้วจะตีแต่ไวโออย่างเดียวเขาโดนจบบ้านตายซ้ำ ปะคาขัวมึง แล้วก็แพ้ไป เปิดมาตาที่2ครับ เริ่มจากการไปตี blue ก่อนครับ แทนที่จะไปตี red up skill 1แทนที่จะเป็น skill 2ครับ มีหน้าเขามาป่วนครับ ไม้เจ้า skill 2ทุบหน้าเขาแต่อุ้ยลืมไปว่าไม่มี ตี blue ไปยาวๆครับ เห็นมีหน้าอยู่เลนล่างไกลๆครับ วิ่งมาตั้งแต่3โยชน์ครับ กระโดดเข้าไปตี red ครับ ตีไปตีมาครับผมได้ stack ไปสไลด์เข้าไปครับ ไม้จะฟันหน้าเขาแล้วก็ว่าวครับ เปิด ulti ไปแก้เขินครับ ตานี้กูต้องได้ครับ แต่ว่าลาวิวก็ได้ไป เอาความแค้นไปลงที่ลูกครับกระโดดสับไปไม่เข้าเลยสักนิดครับกลับไปตี creep ต่อดีกว่าเฮีย ต่อมาครับเจอเขาอยู่เลนกลางครับตานี้กูต้องได้สักตัวแล้วว่ากระโดดเข้าไปสับหน้าเขาครับ แต่เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยมาช่วยเราก่อนเพื่อน แล้วก็ตายหาไป บักห้าครัว จังหวะนี้ศัตรูรวมจะเอากลางครับแต่ก็เปลี่ยนใจมาเอา Dark แทนผมก็พยายามจะเข้าไปลัดลูกก็ยึกยึกยักยักครับอาดูอินสไลด์หน้าเข้าไปโดนสหบาทาก่อนครับก่อนที่ผมจะเข้าไปลัดอย่างสวยงามพร้อมกับกระปอมอีกหนึ่งตัว โอเคลาวิวสถานการณ์เป็นใจมากมึงจะรีบตายไปไหนเราเฮ้ยมึงมาตีป้อมกับกูก่อนแต่เดี๋ยวกูยังเหลือแวนนี่หว่า เอาล่ะสถานการณ์ตอนนี้ต้องปล่อย Dark ไปตรงกลางแล้วสไลด์เข้าไปเอาหน้ารับป้อมครับ แล้วลูกกับมีหน้าพยายามกันครับผมได้คิวลูกไปแล้วก็ทุบบ้านเขาแตก แล้วก็ชนะ ยังสวยงาม วงเล็บตรงไหนวะเนี่ย โคตรทุลักทุเลเลย ไปต่อตาที่3กันดีกว่า โอเคครับทุกคนผมลืมบอกไปตาที่3ผมไม่ได้อัดตั้งแต่แรกนะครับแต่ก็โง่ พอๆกับตาที่1และ2เลย โอเคมาดูความโง่ของผมต่อกันครับ จังหวะนี้เห็นเอมิลี่อยู่เลนล่างครับแบทแมนมาเสริมทีมครับหมายจะได้สักตัวกระโดดสับไปว่าวหนึ่งทีกระโดดเข้าไปหมายจะตีแบทแมนครับโดนเตะกระเด็นจากเอมิลี่โดนแบทแมนควงบูมแมลงใส่ครับกระโดดหลบไปได้ กระโดดสับหน้าเอมิลี่แต่เดี๋ยวเฮ้ย damage ตัวหายไปไหนเนี่ยแบทแมนกับเอมิลี่บอกควาย damage มึงเบายังกระแตดมดชิบหายต้องไปลงกับ creep ตอนนี้เป็นเวลา6นาทีแวน kill เอมิลี่ไปได้1หันมาดูสกอร์อีกทีอ้าวเฮ้ยทำไมสกอร์มาถึงอับปรีได้ขนาดนี้ ความโกรธเกรี้ยวนี้จะเอาไปลงกับ creep อย่างเดียว ตีไป แวนกดยอมแพ้ไปเอ้ยกดทำไมเนี่ยต่อมามาตีแย้สีม่วงเห็นเขาอยู่แวบๆว่าจะมาแน่นอนตอนนี้ก็รีบตีตีเข้าตีเร็ว หมายจะเอาขวานกระโดดสับหน้าเขาแต่ก็ว่าวดีนะได้แย้สีม่วง กันโดนเพื่อนด่าตัดภาพมาอีกทีป้อมกูแหลกหมดแล้วเฮ้ยเกิดหาอะไรขึ้นตอนนี้เขาจบบ้านกันแล้วเฮ้ยพิมพ์อะไรอีกเรียบร้อย แล้วผมก็แพ้ไป ตูมป้อมแตก เฮ้ยแพ้อีกแล้วอะ โอเคขอกลับเข้าสู่โหมดปกติกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นเออร์ลไป หลายเกมเลยนะครับ3เกมนะก็คือแพ้2นะครับผมแพ้เกิน2ครั้งนะผมก็จะเลิกเล่นเนาะ เกมแรกนะครับที่เราเล่นไปก็เจอไอริออกนะครับซึ่งมันก็ อยากซัดหน้ามันมากตอนแรก นี่ฮะ ก็เป็นเม็ดเขียวนะแล้วก็แพ้มาบ่อยค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับ ต่อมาครับเกมที่2นะครับชนะนะก็คิวไป5 assist เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันแพ้นี่วะ พูดผิดนะครับ แพ้2เกมนะครับก็คืออันนี้แพ้ด้วยความโง่บะไลของตัวเองนะครับ แล้วก็โมทอสไม่ยอมออก roam ด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบชิปหายคูณ2นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ดูความบรรลัยมามากพอแล้วนะครับผมใครที่ดูจบแล้วผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปครับไปละ